อาชิบชิบเปิดตัวแบบเหล่ท่อหล่อเท่ วันนี้นะครับก็ยังอยู่กับ map Skibidi Toilet Battle Boom หลายคนอาจจะบอกพี่ปอนติด map นี้ก็ใช่ครับติด map นี้
I'll send you back to hell in a million pieces! Now get off me!
พูดเก่งชิบหายเลย เมื่อวานเรารีวิวโซนาไททัน 3.0 นะครับ จะเห็นว่าเป็นตัวละครดูดเลือดที่ค่อนข้างตึงมาก และตอนท้ายคลิปเราเปิดได้ตัวนี้นะครับ Speaker Woman 3.0 สาย Assassin โอ้โห โมเดลสวยมากเลยถ้าสังเกตโมเดลเนี่ยเขาดีไซน์ออกมาสวยมาก เมื่อเทียบกับตัวละครชายเห็นปะเหมือนแม่งเป็นตัวเรียบๆทาสีเฉยๆอะแล้วโมเดลมันดูแบบแข็งทื่อแข็งทื่อมากๆเลยนะ แต่กับตัวละครผู้หญิงนี่คือใส่ใจรายละเอียดโมเดลนะ อ่ะไม่เชื่อดูดิ เห็นไหมขอบตัวผ้าคลุมบาบาบาลายเส้นสวย นี่ก็สวยเหมือนกันมีเงา แต่ที่หนึ่งต้องยกให้ Titan Pencil Woman นะครับ สวยงามอร่ามตา ทีนี้เนี่ยสำหรับตัวละครนี้นะครับก็จะเป็นสาย Assassin เนาะซึ่งสาย Assassin เนี่ยปกติจะค่อนข้างไม่ค่อยเป็นที่นิยมในการใช้ละกัน จากที่พี่ดูมานะ ด้วยความที่ความสามารถแต่ละอันส่วนมากมันจะไปแบบพุ่งเข้าไปตีเนาะแล้วก็โดนลุมตีตายซะเองนะครับแต่ถ้าใช้กับพวกบอสโลกอะไรเงี้ยจะถือว่าเป็นตัวละครที่โหดมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตัวละครก็ต้องเลเวลเยอะเช่นกันอ่ะก่อนไปเริ่มนะครับเดี๋ยวพี่มาแจกโค้ดหน่อยดีกว่า เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีการอัปเดตเนาะก็จะมีโค้ดใหม่ขึ้นมา โค้ดแรกเป็นล็อบบี้นะครับจะได้ 3,000 เพชร ส่วนโค้ดที่2เนี่ยมันเป็นโค้ดจากการที่พี่ได้เป็น partner นะครับอันนี้ลองไปกรอกดูไม่รู้ว่าได้อะไร แต่พี่อ่านมาน่าจะได้ 1,000 เพชรนะครับจะเป็นโค้ดนี้เลย นี่ดูไม่ทันก็สามารถกดหยุดได้นะ D7GNJF นะครับอันนี้ มันเขียนว่า thank for your support อันนี้ไม่รู้ว่ามันได้อะไรนอกจากเพชรหรือเปล่าก็ลองไปกรอกดูแล้วกันนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเขาจะมีอัปเดตเป็นอัปเดตย่อย ตอนที่พี่ลงคลิปก็น่าจะ delay แหละ มันเป็นอัปเดตเขาเรียกว่าไงอะปรับล็อบบี้ใหม่เนาะ โดยกิจกรรม Sinister ตัวนี้ก็เอาออกเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าใครที่มีเศษเจ้าอัพนาฬิกาเนี่ย ก็สามารถมาแลกได้เช่นกันนะครับ ซึ่งของพี่นี่เกลือๆเลย Sinister มี 2 อัพนาฬิกามี 2 โคตรท้อ <laughs> แล้วฉันจะไปหาไอ้2ตัวนี้จากไหนได้อีกในเมื่อเอากิจกรรมออกไปแล้วล่ะ สงสัยต้องสุ่มสินะ และนอกจากปรับล็อบบี้ใหม่ในครั้งนี้นะครับ ตรง resource เนี่ยก็ถูกย้ายมาตรงนี้แทน ซึ่งเอาจริงมันก็ดีแหละ เวลาตกไปข้างล่างแม่งเดินขึ้นมาลำบากลำบาก resource เนี่ยพี่ยังไม่ได้ลงเลยเดี๋ยวลองหาโอกาสมาลงละกันนะครับ เอาจริงแนะนำว่าลงบ่อยๆก็ดีนะ ของมันค่อนข้างดีมากๆเลยนะฮะ ทั้งอาวุธทั้ง diamond ทั้งกล่องแดงนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปรีวิวตัวละครเลยดีกว่าเนาะเสียเวลามามากๆแล้ว ก็เหมือนเดิมนะครับ ก่อนไปเริ่มฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คนละหนึ่งครั้ง ใครสนใจร้านเติม Robux เนี่ยก็ขอฝากร้านค้า Bew PaKorn บอนปะกิวไว้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่กำลังหาบริการต่างๆ ในเกม Roblox ขอแนะนำร้าน Bew PaKorn Shop การันตีด้วยยอดขายมากกว่า 400,000 ชิ้นแบบปลอดภัยแน่นอน มีทั้งบริการต่างๆ เช่น map Grow a Garden ที่มียอดสั่งซื้อสัตว์เลี้ยงนับหมื่นชิ้น ที่การันตีส่งตรงและปลอดภัยแน่นอน และล่าสุดก็ยังมีบริการใน map 99 Night in the Forest ด้วย และนอกจากนี้ยังมีบริการรับเติม Robux ที่ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ก็ถ้าหากสนใจบริการยังไง ก็ลองดูที่ร้าน Bew PaKorn Shop ได้นะครับ เพื่อความเท่าเทียมนะครับ เดี๋ยวพี่จะเอา mythic สู้ mythic แล้วกันเนาะ ตัวแรกจะเป็น Speaker Woman 3.0 นะครับ นี่ โอ้ power เยอะเลือดเยอะจัดเลย สู้กับตัวไหนดี โอ้ข้อมูลตรงนี้เป็นสีแบบสุดให้ด้วยเหรอวะ ทั้ง 5 ดาวแดง ทั้งเลเวลตัน 1,000 เนาะ อ่ะ กด favorite ไว้ก่อน pin ไว้ข้างบนซะ ระยะโจมตี 10 นี่ถือว่ามาตรฐานของสายประชิดอยู่แล้ว แต่ damage ก็น้อยกว่า Titan Pencil Woman นะ attack น้อยกว่า เลือดน้อยกว่า ระยะน้อยกว่า ถ้าตามหลักทั่วไปเนี่ยอาจจะแพ้ก็ได้ แต่ว่าไม่แน่ไม่นอนว่ะทุกคน ต้องลองต้องลอง ส่วนตัวปกติพี่รู้สึกว่า Titan Pencil Woman นี่เป็นตัวตึงของสายสีแดงเลยนะเว้ย มวยฝั่งซ้ายเป็นพี่สาวสุดเบิ้มนะครับ Titan Pencil Woman ส่วนฝั่งขวา สีน้ำเงินสาวน้อย size mini Speaker Woman 3.0 ฝั่งไหนจะเป็นฝ่ายชนะ เราไปดูกันเลยดีกว่า เอาจริงพี่ว่ายังไงก็น่าจะแพ้นะ <laughs> เอาวะฮึบหลบปุ๊บ โอ้โห สุดจัดนี่มันอย่างเท่พุ่งเข้าไปเสร็จปั่นรอบตัวตีเป็นไฟด้วย เออเออเดี๋ยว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 เอ้ย พี่ว่าแพ้ว่ะดูดิเลือดมันเอ้ยไม่แน่ว่ะ เริ่มไม่แน่แล้ว พอใส่ skill หมด Speaker Woman มันเริ่มสวนกลับว่ะ เอาว่ะ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะครับ เอ้ย เฉียดนิดเดียวเอง ไม่คิดว่าจะชนะนะเว้ย แบบร้อยทั้งร้อยเลยมั่นใจก็แพ้ อาจจะเพราะว่าจังหวะเมื่อกี้ Titan Pencil มันกำลังไล่ skill อยู่หรือเปล่า มันกำลังจะเรียกโดนเนาะ เอาใหม่ดีกว่า เอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยวมุมฝั่งสีน้ำเงินเราเป็นตัวเดิมเลยละกันนะครับ Speaker Woman 3.0 ส่วนฝั่งแดงเอาเป็นนี่ละกันนะฮะ Titan Clockman 1.0 หยุดเวลาได้ สายประชิดทั้งคู่ด้วยมาเปิดเลย fight นี่พุ่งเข้าไปปุ๊บ ฟันฟันปาดโดนหยุดเวลาไปเรียบร้อยนะครับ เอ้าทำอะไรไม่ได้ด้วย เอ้า เอ้ย แต่ว่า Titan Clockman มันก็กึ่งกึ่ง support ปะมันหยุดเวลาแต่ตัวเองก็ไม่ตีนะเว้ย โอ้แย่แล้วว่ะ ทรงนี้นะครับ Speaker Woman 3.0 มีแววชนะแบบ 100%เลย ด้วยการรีด damage แบบคิริโตะ เปิดดาบ Starburst Stream ฟันแบบรัวๆรัวๆนะครับ นี่ปาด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 เฮ้ยมันฟันรัวจริงอะเนี่ย <laughs> มันเริ่มฟัน combo มันเริ่มรัวว่ะ พุ่งเข้าไป ปัดปาด เอาเรื่อง โหดจัดเลยว่ะ1-1นี่เก่งนะเนี่ย เอาจริงพวกตัวละคร assassin เนี่ยมันจะมีความที่ damage แรงแต่เปราะบางเนาะ แต่ถ้าเราไปเล่นด่านกิจกรรมพวกบอสอะไรเงี้ย raid บอส1-1อ่ะมันค่อนข้างจะเป็นตัวที่โกงมากเลย เพราะงั้นเรามาลองลงกับบอสหน่อยดีกว่า แต่บอสตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าตัวละครพี่มันแค่เลเวล150นะครับ เพราะงั้น damage ก็จะรีดได้ไม่เร็วเนาะฟัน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 นี่ 80K เลเวลน้อยอ่ะ ถ้าสัก500เนี่ยน่าจะเก่ง เอ้ย ทำเป็นเล่นไปแรงอยู่นะ <laughs> ทำเป็นเล่นไปแรงอยู่นะ แต่ก็ต้องปั้นว่ะ อ่ะเดี๋ยวพี่ลองอัพขึ้น200ดีกว่า ตอนนี้151ใช่ไหม นี่60 70 80 90 200โอเค ลองเข้าไปสิ กระโดดลงมาแบบรวดเร็วแล้วก็ทำการพุ่งเข้าไป ชึบหึ damage ไม่ขึ้นเหรอ เอ๊ะ damage ไม่ขึ้น เอาขึ้นแล้ว จริงๆมันพุ่งไปเสร็จแล้วมันฟันรัวๆนะแต่ damage ข้างในก็ขึ้นนะ หรือเป็น damage คนอื่นวะ ซับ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  เปิดโหมด Starburst Stream โคตรเบียว <laughs> เอารวมๆนะพี่ว่าสาย assassin เนี่ยมันเหมาะกับพวกด่านที่แบบตีบอสอย่างเงี้ย หรือจะเป็นกิจกรรมอีเวนต์ต่างๆ ที่มันไม่ได้ตีตัวละครเราเป็นหลักเว้ย แต่ถ้าไปด่านที่แบบเจอศัตรูหลายตัวอย่างเช่นด่านในตัว เขาเรียกอะไรวะ mission อ่ะพวกนั้นน่าจะไม่ work หรือเปล่า เพราะถ้าพุ่งเข้าไปเนี่ยก็มีโอกาสที่จะม่องสูงมากเลย ถ้าเป็นตัวเปิดก่อนนะเนาะ แต่ถ้ามีแท้งเปิดหน้าก่อนแล้วตัวนี้เข้าหลังก็ไม่แน่นะครับ นี่อันนี้เทียบกับตัว Titan Pencil Woman อันนี้ตีระยะไกลก็ damage พอได้ จริงๆก็แรงกว่าแหละเพราะเลเวลมันเยอะกว่าเยอะเลย แต่ถ้าเลเวลเท่ากันก็น่าจะ damage แพ้ว่ะ พอดูจากตอนที่เราเอาไป PVP จำได้ไหมเลือดตัวนี้ก็เยอะกว่า damage เยอะกว่าแต่ว่าแพ้นะครับ เรียกได้ว่ามีทั้งชนะแล้วก็แพ้ทางกันก็ดีนะ เป็น map หนึ่งที่ระบบมันดูเยอะดี อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการรีวิวตัวนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าอยากให้รีวิวตัวไหน หรือ guideline อยากพูดถึงตัวไหนอีกก็บอกได้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าๆจะลองมาทำเรื่อยๆเนาะซึ่งเอาจริงเนี่ย mythic เนี่ยพี่ลองดูมาหลายตัวแล้ว แต่ละตัวมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปออกไปหมดเลยอะ เฮ้ยแต่พี่คาใจว่ะมันมี Eternal ตัวไหนเป็น Assassin ไหม ส่วนมากมันจะเป็นแบบไม่ Pucker ก็โล่ไม่ก็ปืนไปเลยอะ ไม่น่ามีปะ Assassin มาดูทรงไม่มีตัวไหนเป็น Assassin อีกเลย <laughs> และเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ ก่อนปิดคลิปเราต้องไปทำการสุ่มตัวละครดูดดวงคนดูก่อน แต่เก็บเพชรก่อนละกันนะ นี่มีน้องแบกพี่อยู่เว้ยก็เลยได้เอเลดมา 400 กว่าๆลงเอง 300 ก็บุญแล้ว 300 <laughs> นี่ก็หรูแล้ว อ่ะ เดี๋ยวมันต้องได้แล้วแหละ mythic สักตัวหนึ่ง10 ตัวจัดไปพี่ชาย กดก่อนนะ ปึ๊บ ไม่ออกว่ะ ออกไหมออกไหม ไม่ออกว่ะทุกคน เกลือแน่เลยอะ โอ้โห เค็มเลย จั่วการ์ดซิจั่วการ์ด30 ใบ โอริเนโอ้โห Legend กำลังจะแบบโอริโน turn เลย <laughs> อ่ะ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไปแล้วเจอกันคลิปหน้ากับผม บ๊ายบายจ้า